โยฮันบทที่16ข้อ16ถึงข้อ33พร้อมคำอธิบาย โครงร่างคอควายพระบุตรได้กำเนิดเป็นบุตรที่เกิดใหม่ในการเป็นขึ้นข้อ16ถึงข้อ24โยฮันบทที่16ข้อ16อีกหน่อยหนึ่งท่านทั้งหลายจะไม่เห็นเรา และต่อไปอีกหน่อยหนึ่งท่านก็จะเห็นเรา ข้อ17สาวกของพระองค์บางคนจึงพูดกันว่าที่พระองค์ตรัสแก่เราว่าอีกหน่อยหนึ่งท่านทั้งหลายก็จะไม่เห็นเรา และต่อไปอีกหน่อยหนึ่งท่านก็จะเห็นเรา และที่กล่าวว่าเพราะเรากำลังจะไปหาพระบิดาประการเหล่านี้มีความหมายว่าอย่างไร ข้อ18เหตุฉะนั้นเขาจึงว่าที่พระองค์ตรัสว่าอีกหน่อยหนึ่งนั้นหมายความว่าอย่างไร เราไม่เข้าใจว่าพระองค์ตรัสอะไร ข้อ19พระเยซูทรงทราบว่าเขาอยากทูลถามพระองค์พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่า ท่านทั้งหลายถามกันอยู่หรือว่าเราหมายความว่าอย่างไรที่พูดว่าอีกหน่อยหนึ่งท่านก็จะไม่เห็นเราและต่อไปอีกหน่อยหนึ่งท่านก็จะเห็นเรา ข้อ20เราบอกท่านทั้งหลายจริงๆว่าท่านจะร้องไห้และคร่ำครวญแต่มนุษย์โลกนี้จะชื่นชมยินดีท่านทั้งหลายจะเป็นทุกโศกแต่ความทุกโศกของท่านจะกลับกลายเป็นความชื่นชมยินดี ข้อ21เมื่อผู้หญิงจะคลอดบุตรก็มีความทุกข์ เพราะเวลากำหนดของเธอถึงแล้วแต่เมื่อคลอดบุตรแล้วก็หาได้ระลึกถึงความเจ็บปวดนั้นไม่เพราะมีความชื่นชมยินดีที่คนหนึ่งเกิดมาในโลก โยฮันบทที่16ข้อ21คำอธิบาย1การคลอดในที่นี้ก็คือการให้กำเนิดในกิจการบทที่13ข้อ33พระคริสต์ผู้ได้กลายเป็นเนื้อหนังรวมทั้งบรรดาคนทั้งหลายที่เชื่อพระองค์ ก็ได้ถูกกำเนิดเป็นบุตรของพระเจ้าในการเป็นขึ้นของพระองค์ ในเล็บ1เปโตรบทที่1ข้อ3พระองค์จึงได้กลายเป็นพระบุตรหัวปีของพระเจ้า และคนทั้งหลายที่เชื่อพระองค์ก็ได้กลายเป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้า เป็นพี่น้องของพระองค์เพื่อก่อรูปเป็นคริสตจักรของพระองค์ ในเล็บโรมบทที่8ข้อ29โยฮันบทที่20ข้อ17คำอธิบาย2เฮบรายบทที่2ข้อ10ถึงข้อ12ซึ่งเป็นการแพร่พันธุ์ ในเล็บบทที่12ข้อ24การเพิ่มพูนในเล็บบทที่3ข้อ29ถึงข้อ30และเป็นพระกายของพระองค์คือความบริบูรณ์และการสำแดงของพระองค์ ในเล็บเอเฟโซบทที่1ข้อ23โยฮันบทที่16ข้อ21คำอธิบาย2ในคำเปรียบเทียบนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้แสดงให้เห็นว่า ในขณะนั้นเหล่าสาวกก็เหมือนกับผู้หญิงที่ต้องทนทุกข์เนื่องด้วยการคลอดบุตรส่วนพระองค์ก็คือบุตรชายที่คลอดออกมาในการเป็นขึ้นนั่นเอง ในเล็บกิจการบทที่13ข้อ33เฮบรายบทที่1ข้อ5โรมบทที่1ข้อ4โยฮันบทที่16ข้อ22บัดนี้ท่านทั้งหลายก็มีความทุกข์แต่เราจะพบท่านอีกและใจของท่านจะชื่นชมยินดี และความชื่นชมยินดีของท่านไม่มีผู้ใดช่วงชิงเอาไปจากท่านได้ โยฮันบทที่16ข้อ22คำอธิบาย1หลังจากที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้กำเนิดออกมาในการเป็นขึ้นแล้ว ก็เสด็จมาหาเหล่าสาวกในคืนวันนั้นเอง และสาวกก็ได้ชื่นชมยินดีเพราะการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในบทที่20ข้อ20โยฮันบทที่16ข้อ23ในวันนั้นท่านจะไม่ทำอะไรเราอีก เราบอกท่านทั้งหลายจริงๆว่าท่านทั้งหลายจะขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเราพระองค์จะทรงประทานสิ่งนั้นให้แก่ท่าน โยฮันบทที่16ข้อ23คำอธิบาย1อธิบายข้อความท่านทั้งหลายจะขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา หรือท่านทั้งหลายจะขอสิ่งใดจากพระบิดาพระองค์จะทรงประทานสิ่งนั้นให้แก่ท่านในนามของเราโยฮันบทที่16ข้อ24แม้จนบัดนี้ท่านไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเรา เดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายจงขอเถิด แล้วท่านจะได้รับเพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะได้บริบูรณ์ โยฮันบทที่16ข้อ24คำอธิบาย1อธิบายข้อความขอสิ่งใดในนามของเราดูบทที่15ข้อ16คำอธิบาย5ข้อ26ก็เช่นกัน โครงร่างงองูผู้เชื่อมีสันติสุขอยู่ในพระบุตรแม้จะถูกข่มเหง ข้อ25ถึงข้อ33โยฮันบทที่16ข้อ25สิ่งเหล่านี้เราได้กล่าวแก่ท่านเป็นคำอุปมา เมื่อเวลานั้นจะมาถึงเราจะไม่กล่าวแก่ท่านเป็นคำอุปมาอีกแต่จะกล่าวให้ท่านรู้ถึงพระบิดาอย่างแจ่มแจ้ง ข้อ26ในวันนั้นพวกท่านจะขอในนามของเราและเราจะไม่กล่าวแก่ท่านว่าเราจะทูลขอพระบิดาเพื่อท่าน ข้อ27ด้วยว่าพระบิดาทรงรักท่านทั้งหลายเพราะท่านทั้งหลายได้รักเราและได้เชื่อว่าเราได้ออกมาจากพระเจ้า โยฮันบทที่16ข้อ27คำอธิบาย1อธิบายข้อความจากพระเจ้า ดูบทที่1ข้อ14คำอธิบาย6โยฮันบทที่16ข้อ28เราออกมาจากพระบิดาและได้เข้ามาในโลกแล้ว เรากำลังจะจากโลกนี้และกำลังไปหาพระบิดาอีก โยฮันบทที่16ข้อ28คำอธิบาย1สำเนาต้นฉบับบางเล่มเป็นออกมาจากพระบิดา คำว่าจากเป็นคำเดียวกับข้อ27โยฮันบทที่16ข้อ29เหล่าสาวกทูลว่า ดูเถิดบัดนี้พระองค์ตรัสอย่างแจ่มแจ้งและไม่ได้ตรัสเป็นคำอุปมาอีก ข้อ30เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายรู้แน่ว่าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง และไม่จำเป็นที่ผู้ใดจะทูลถามพระองค์อีก เหตุฉะนั้นพวกข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์ได้ออกมาจากพระเจ้า โยฮันบทที่16ข้อ30คำอธิบาย1คำว่าจากที่สาวกใช้ในที่นี้ ไม่มีนัยยะถึงคำว่าร่วมกับซึ่งต่างกับคำที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ใช้ในข้อ27โยฮันบทที่16ข้อ31พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายเชื่อแล้วหรือ ข้อ32ดูเถิดเวลานั้นจะมาถึงและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อท่านทั้งหลายจะต้องกระจัดกระจายไปยังที่อยู่ของตัวเองทุกคน และจะละเราไว้ผู้เดียวแต่เราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเพราะพระบิดาทรงสถิตอยู่กับเรา โยฮันบทที่16ข้อ32คำอธิบาย1อธิบายข้อความสถิตอยู่กับเรา ดูบทที่8ข้อ16คำอธิบาย1โยฮันบทที่16ข้อ33เราได้บอกสิ่งเหล่านี้แก่ท่านทั้งหลายแล้วเพื่อท่านจะมีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านทั้งหลายมีความทุกข์ยาก แต่ท่านทั้งหลายจงวางใจเถิด เราได้ชนะโลกแล้ว โยฮันบทที่16ข้อ33คำอธิบาย1อธิบายคำว่าวางใจแปลตามตรงคือมีใจกล้า